ดูสิว่าดันโลจะแรงขนาดไหนนะคันนี้นะทุกคนนะ รถค่อนข้างจะเบาเลย สวยงามมากคันนี้ สวัสดีครับมาพบกับผมลุง Shadow SD1 นะครับผมวันนี้ก็ไปอยู่ในเกม CarParking เช่นเคยนะครับผมวันนี้ลุงก็จะมาการสอนนะครับผมทำรถเครื่องกระบะนะครับผมให้เป็น สี่หนึ่งสี่ นะครับผมให้แบบรถที่มันเป็นเสียงกระบะนะแบบเสียงกระบะที่เข้ามาใหม่นะครับผมให้เป็น สี่หนึ่งสี่ นะเออหลายคนก็ยังทำไม่เป็นนะครับผมเดี๋ยวก็ลองดูนะโอเคครับผมเดี๋ยวไปลอง test กันดูนะครับผมว่าเสียงกระบะที่แบบทำเป็น สี่หนึ่งสี่ มันจะแรงไหมและเสียงมันยังอยู่ไหมนะครับผมอ่ะโอเคครับผมไปดูกันเลยก่อนอื่นก็เปิด Gg ขึ้นมาเลยนะครับผม Gg อย่าลืมนะครับผมนี่ลุงจะเปิดก่อนเข้าเกมตลอดนะครับผมอ่ะแล้วตอนนี้ก็มาสอนนะครับผมก่อนจะทำนะ สอนปั๊มเงินนะครับผมนี่เห็นไหมเงินเหลือศูนย์บาทนะทุกคนนะ <coughs> สอนปั๊มเงินนะครับผมอ่ะโคตรง่ายนะทุกคนนะเปิด Gg แล้วก็กดที่ CarParking ตั้งค่านะครับผมเป็นตัว A Anonymous นะทุกคนนะแล้วก็อันล่างสุดเอาออกนะใช้สองตัวไม่ได้นะต้องใช้อย่างละตัว พอเข้าตัวที่ start นะครับผมรูปธงนะนี่นะธงนะ <coughs> เราเข้าที่เลเวลนะครับผมนั่นคือการ <coughs> เล่นแบบเก็บเลเวลนะทุกคนอ่าเข้าอันแรกเลยนี่อันนี้นะครับผม อันนี้ก็ได้หรืออันไหนก็ได้มันมีหลายสูตรนะทุกคนนี่อันนี้อันนี้ง่ายนะอันนี้ก็ง่ายอันนี้ก็ง่ายเนี่ยอันนี้อันนี้ดีกว่าอันที่สองนะทุกคนกดเข้าไปอ่าพอเข้าหน้านี้แล้วกด Gg ขึ้นมานะครับผมเปิด Gg กดแว่นขยายกดค้นหาคำว่าสี่สิบนะทุกคนสี่สิบแล้วกดค้นหาใหม่แล้วทีนี้มันจะให้เลือกประเภทเราเลือกตัว F นะทุกคนนะตัว F นี่มันจะค้นหาเสร็จนะครับผมมันก็จะเด้งกลับมาหน้านี้ไม่เป็นไรเกิด Gg ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเปลี่ยนสี่สิบนะทุกคนนะหรือถ้ามันขึ้นหน้านี้ก็ปิดไปก่อนก็ได้แล้วก็เปิดตัวนี้ทุกคนนี่รูปแว่นไอ้รูปดินสอตัวนี้แก้ไขเข้าไปแล้วก็เปลี่ยนสี่สิบนะทุกคนนะให้เป็นอ่าห้าห้าห้าสิบล้านทุกคนห้าแล้วก็ใส่ศูนย์เจ็ดตัวนี่กดใช่เลยอันนี้ก็กดพับนี่ก็กด Other Level นะทุกคนนะที่สองนะเพื่อเปลี่ยนด่านนี่เรามาเล่นด่านแรกนะทุกคนนะสูตรนี้ทำสูตรเดียวกับพวกปั๊มห้าพันล้านนะอันนี้กดอันแรกนะปึ๊บกดอันอันแรกนะทุกคน accept challenge นี่ทุกคนเห็นไหมเงินเงินมุมไหมห้าสิบล้านทุกคนเราวิ่งเข้ารอบเดียวเราก็ได้ห้าสิบล้านเห็นไหมอู้หูออกไปเมนูทุกคนปึ๊บเนี่ยทุกคนโอ้โหโคตรง่ายห้าสิบล้านนะทุกคนนะอ่าโอเคทุกคนไปทำการอ่าเอารถคันนี้ทุกคนนะคันใหม่ที่เข้ามานั่นก็คือ R สามสาม นะทุกคนนะเอามาทำเป็น เครื่องกระบะนะทุกคนนี่ก็แต่งไว้เรียบร้อยนะทุกคนโอ้โหดูดิ โคตรซิ่งนะโชว์เครื่องด้วยอะ มาดูครับผมตอนนี้เป็น สี่หนึ่งสี่ นะ สี่หนึ่งสี่ เครื่อง สองแสนนะทุกคนนะนี่ไหม ลุงจะไม่ใช้เครื่องอะไรเลยนะทุกคนนะแล้วทำเป็น สี่หนึ่งสี่ โดยจะทำให้มันเป็นเสียงกระบะนะทุกคนนะกด reset เลย ปั๊บปั๊บปั๊บนี่ reset ทุกอย่าง reset ทุกอย่างอ่ะ ทีนี้เราจะไม่ซื้อเครื่องนะทุกคนนะ เราจะไม่ซื้อเครื่องนะแล้วเราก็ <coughs> เปิด จี ที ขึ้นมาแต่จำตัวเลขนี้ไว้นะทุกคนนะ เอช พี สองเจ็ดหก แล้วก็ วงเล็บ หกพันแปดร้อย แล้วก็แถวที่สองนะครับผม torque สามหกแปด แล้วก็ สามหกแปด เอ็น เอ็น วงเล็บ สี่ สี่พันสี่ร้อย นะคนเราหาตัวเลขพวกนี้นะค้นหาทีละอันนะมีสี่ตัว ค้นหาสองเจ็ดหกก่อนนะทุกคนนะเออลืมไปอย่าลืมเปลี่ยนตั้งค่านะทุกคนนะ เอช พี จะต้องตั้งค่าเป็นตัวนี้นะทุกคนนะรองสุดท้ายเนี่ยสีชมพูเนี่ย เอ็ก เอ Code App อ่ะกดแค่นี้กด ตั้งค่าเสร็จกดค้นหานะครับผมสองเจ็ดหกนะ สองเจ็ดหกนะทุกคนนะกดคำว่าค้นหาใหม่ตัวนี้ นี่มาสองเจ็ดหกนะทุกคนนะ เราเปลี่ยนสองเจ็ดหกให้เป็นสองเจ็ดสามนะทุกคนนะนี่ปุ๊บสองเจ็ดหก เฮ้ยพิมพ์ผิดนี่หว่าทุกคนสองเจ็ด ถูกแล้วถูกแล้วเออ สองเจ็ดหกให้เป็นสองเจ็ดสามเปลี่ยนแค่นิดเดียวนะเปลี่ยนลงมานะ ถ้าไม่เปลี่ยนมันจะเป็น เอช พี แบบสี่หนึ่งแปดอะไรเงี้ยสี่ สี่สองศูนย์อะไรเงี้ยเออมันก็จะเป็น เอช พี ที่มัน มันไม่ไม่ไม่โอเคมันยังไม่เป็นสี่หนึ่งสี่ นะมันจะเป็นสี่สองศูนย์อะไรเงี้ย อ่ะทีนี้เราก็ไปตัวต่อไปแล้วว่าหกหกแปดศูนย์นะหก หกพันแปดนะทุกคนกดค้นหาเลยพันแปดอ่ากดเปลี่ยนค่านะผมเป็นแปดพัน เหมือนเดิมเลยเหมือนทำที่เราทำนะครับผมเพียงแค่เราไม่ซื้อเครื่องแล้วก็ torque สามหกแปดนะทุกคนนะแบบไม่ซื้อเครื่องนะทุกคนจะแรงขนาดไหนนะ ถ้าไม่ซื้อเครื่องนะสามหกแปด กดค้นหาเลย เปลี่ยนสามหกแปดให้เป็นรอบหนึ่งสองเจ็ดห้านะทุกคนนะดูนะถ้าเราไม่ซื้อเครื่องมันจะแรงมันจะแรงไหมนะทุกคนนะดูนะครับถ้าไม่ซื้อเครื่องจะแรงไหมตนตัวอันต่อไป เปลี่ยนรอบ torque รอบ torque เราเปลี่ยนยัง ไม่แน่ใจเปลี่ยนรอบ อ่าสี่สี่สี่ศูนย์นะ ค้นหาสี่สี่ศูนย์ ให้เป็นเจ็ดเก้าเก้าแปดเหมือนเดิม ทีนี้เรากด reset นะครับผม กด reset นี่มาแล้วทุกคนเห็นไหมรอบมาแล้วเห็นไหม รอบมาแล้วทุกคนสองเจ็ดสามวงเล็บ แปดพันแล้วก็สองหนึ่งสองเจ็ดห้าวงเล็บเจ็ดเก้าเก้าแปดนะทุกคนนะนี่ทีนี้เราก็มาทำการซื้อเครื่องนะทุกคนไอ้ซื้อพวกชุดแต่งนะทุกคนพวกโทบงโทโบนะพวกออฟทั้งหลายก็เราก็ซื้อไปเลยโทโบสองแสนนะครับผม ล้อหนึ่งหมื่นทุกซื้อทุกอย่างอ่ะพูดง่าย ซื้อชิปซื้อ ท่ออ่าซื้อเกียร์ ซื้ออินเตอร์คูลเลอร์ท่อซื้อสองอันไปเลย นี่ทุกคนเห็นไหมเอ้า อ๋อลุงซื้อผิดทุกคนเนี่ยกด reset ก่อน ลุงต้องซื้อนี่ไอเครื่องสองแสนลุงไปซื้อเครื่องห้าหมื่น กดซื้อเครื่องสองแสนแล้วก็ซื้ออะไรอีกเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยว reset ดีกว่า เครื่องสองแสนนะทุกคนนะ ซื้อยางซื้อท่อพักซื้อดิสเบรกซื้อเกียร์ ซื้ออินเตอร์คูลเลอร์ซื้อนี่ เฮ้ยไม่ถึงอะทุกคน เออแปลกใจไหมทำไมไม่ถึงแต่ว่ารอบมันได้อยู่นะ ปกติรอบมันจะต้องถึงดิวะ เราไม่ได้ซื้อเครื่องดิเนาะ เออทุกคนดูดิรอบไม่ได้อะรอบมันไม่ถึงอะทุกคนต้องทำอย่างไรเดี๋ยวขอแก้ไขแป๊บนึงนะ เป็นสามสี่สามเจ็ดหนึ่งเจ็ดหกเก้า เอามาทุกคนหลุดเมื่อกี้เดี๋ยวลุงเข้ามาใหม่นะ มาเรามาทำการดันโลกันดีกว่า ดูซิว่าดันโลจะแรงขนาดไหนนะคันนี้นะทุกคนนะ รถค่อนข้างจะเบาเลย สวยงามมากคันนี้ นี่ทุกคนดูดิลุงชอบไฟหน้ามันมาก แล้วเสียงอย่างได้อะ อุ้ยโหหลุดฉาก มาทุกคน ดันโลกันดูสักรอบดีว่า มันจะ โหดขนาดไหนคันนี้ มาตั้งลำครับผม พร้อมมา ไปแล้วผม let's go ลุงคิดว่าน่าจะความเร็วอยู่ที่ประมาณหก หกร้อยกว่านะ คิดว่านะ น่าจะหกร้อยกว่า ได้ไหมไม่ได้ไม่ถึงว่ะ เอ้ยได้อยู่ได้อยู่หกร้อยทุกคนไหลปลายนะทุกคนนะ ไหลปลายไหลปลาย ถ้าไล่เบาก็ตกหกร้อยเจ็ดร้อยอ่ะ ได้อยู่นะไหลปลายไหลปลายทุกคน นี่ชอบชอบรอบแบบนี้มากเลยมันไหลปลายดีอ่ะ นะ ท้ายลึกท้ายลึกเขาเรียกท้ายลึก ได้หกร้อยอยู่แล้วเนี่ยถ้าไล่เบาก็หกร้อยอ่ะ ท้ายลึกจัดทุกคนท้ายลึกจัดดูดิ ไม่มีหมดอ่ะท้ายลึกจัด โอ้โหแบบจูนได้สวยมากทุกคนดูดิ โอ้โหหลุดไปแล้วทุกคนโอเคทุกคน เรียบร้อยนะทุกคนนะก็มาลองทำตามกันดูได้นะครับผมรอบนี้นะ ก็แรงเหมือนกันนะทุกคนนะจริงๆมันถ้ารอบอะไรก็ได้เครื่องอะไรก็ได้นะทุกคนขอให้มันรอบ เป็นสี่หนึ่งสี่ก็รอบรอบ torque สองพันสองอะไรเงี้ยสองพันสามเนี่ยมันก็จะแรงเหมือนกันนะทุกคนนะโอเคทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าทุกคนนะมี เอฟ ซี ถามหาลงเต็มเลย นะแจกรถหน่อย เอ่อแจกรถหน่อย อ่าได้ได้ได้ ได้ มาทุกคนมาแจกรถอะเตรียมตัวนะครับลุงจะขายรถหนึ่งบาทอ่ะไปเลยครับผมเดี๋ยวเราไปทำการ ขายรถกันนะครับผม คันนี้ก็สวยนะ เข้าโค้งดีอยู่นะเนี่ยคันนี้ โอ้โหแรงได้ใจมาก อืมมันเป็นรถแบบ ยุคเก้าสิบที่แบบ โดนใจลุงมากเลยมันเป็นรถแบบเสียงอะไรมันคลาสสิกไปหมดอะรถ คือมันเป็นรถซุปเปอร์คาร์รุ่นเก่าที่แบบคลาสสิกอะ โอ้โหดูดิ ขับมันๆเลยดูดูภายในทุกคน ภายในเห็นไหมเป็นรถยุคเก้าสิบไหม ภายในมันก็จะไม่มีอะไรเยอะนะไม่มีปุ่มเปิ่มอะไรเยอะมันเป็นแบบ แมนนวลซะส่วนใหญ่แล้วก็ไม่มี ดิจิตงดิจิตอลอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องมันจะเป็นอนาล็อกหมดเลย ได้อารมณ์มากเลยขับรถยุคเก้าสิบ โอ้โห โอ้โหเรียบร้อยพลิกคว่ำ เรียบร้อยกี่ตลบ นี่ขับแบบนี้ก็ได้อารมณ์เหมือนกันนะเนี่ย นะคน หาทุกคน โอ้โหกะว่าจะดิฟหน่อย มาครับผมเตรียมตัวแจกรถหนึ่งบาท มาทุกคนเราเดี๋ยวเราปิดคลิปด้วยการแจกรถหนึ่งบาทนะทุกคน เตรียมตัวนะทุกคนนะ ไลฟ์สดยังครับตอนเย็นครับตอนเย็น ตอนนี้เรียนก่อนลุงไม่อยากไลฟ์นะเดี๋ยวเด็กๆมาติดติดเกมมันจะไม่ดีนะเสียการเรียน นะครับผม อ่าพร้อมพร้อมพร้อม นะ เป็นการแจกที่ยุติธรรมที่สุดแล้วนะทุกคนนะขายรถหนึ่งบาทใครไวใครได้นะทุกคนนะ สามสอง หนึ่ง แจก หนึ่งสอง ปึ๊บ เรียบร้อย ใครซื้อไปทุกคนนะเรียบร้อยคน ใครได้ไปไม่รู้แตก แตกหรือแจก ใครได้ใครได้ใครได้ ใครได้วะผมได้นะดีใจด้วย นะทุกคนนะ คนนี้ดีใจด้วยนะครับผม ดีใจด้วยดีใจด้วยทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาแจกกันใหม่นะทุกคนนะ ครับผมไปแล้วครับทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้ามาแจกกันใหม่ บายบายสวัสดีครับเดี๋ยวแจกอีกในไลฟ์สดตอนเย็นครับผมลุงไม่ต้องเล่นอะไรเยอะลุงแค่แบบทำเล่นไลฟ์สดแจกคลิปคลิปแจกรถแค่นี้คนก็เยอะแล้วทุกคน แอดหน่อยแอดหน่อย อันนี้มันทำไมมันใส่กระโปรงอ่ะ นี่ไงกดแอดชื่อหน่อย คิวบาคิวบาโนอะไรวะคิวบาโนเอ้ยทำไมรถมันลอยได้อะ Add ทุกคน add เพื่อน add เพื่อน โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับบ๊ายบายอ่ะโอเคทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายอ่ะรับ add เรียบร้อยนะทุกคนนะไปแล้วครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับจากลาไปด้วยกันแบบซิ่งรถนะทุกคนนะดูดิชอบท่าเปิดประตูมากเลยมันทำได้เนียนขึ้นเลยนะตั้งแต่เขาจะอัปเดตมานะทุกคนนะอ่ะโอเคครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมกับการซิ่งรถ R สามสาม หน้าพังหมดแล้วทุกคนบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
Shadow S D one, Shadow S D one, Shadow S D one.